สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ คลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราใช้สำรับนี้กันนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นสิบเหรียญ Six of Swords นะคะ หกดาบค่ะ The Strength นะคะ เก้าดาบ แล้วก็สามเหรียญค่ะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นในสเต็ปของความรู้สึกคิดเยอะ คิดมาก ความกังวลใจเกี่ยวกับอะไรบางอย่างในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ชาวธาตุลมนะคิดเยอะ คิดไม่ตกเนาะ มีบางเรื่องมีบางสถานการณ์ที่เราแอบรู้สึกว่าคุณจะได้มีการพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองนะคะ สามเหรียญ ใครที่มีแนวโน้มนะคะ อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้แบบดียิ่งขึ้นเนาะ เออ แล้วก็มีลักษณะของพลังงานการพัฒนาในหลายๆด้านนะ มน มนคิดว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตอบโจทย์พลังงานตัวตนของคุณมากๆนะคะ หรือใครที่มองหาโอกาสของความสัมพันธ์ที่เราสามารถจะพัฒนาต่อเนื่องต่อยอดเนาะไปไกลข้างหน้าขึ้นได้นะคะ เราก็คิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เราสามารถปรับตัวปรับใจเข้าหากันหรือพัฒนาพูดคุยกันได้ อืม จับเข่าคุยกันได้ประมาณนี้ เอ่อ พลังงาน The Strength ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้มนคิดว่ามีลักษณะของพลังงานคนที่มีความแข็งแกร่ง มีความมั่นใจนะคะ มีความเป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็สไตล์อะมน มนคิดว่ามันเป็นในลักษณะของความแบบมุ่งมั่นความตั้งใจ คือไม่ว่าเวลาเนี้ยมันจะมี เอ่อ สถานการณ์อะไรที่พาสเข้ามาที่ผ่านเข้ามาเนาะ ในชีวิตของคุณอะ มนคิดว่ามันมีแนวทางในการที่คุณจะได้เติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีแนวทางที่ตัวคุณจะได้แบบว่าแสดงศักยภาพเนาะ หรือว่าดึงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะ ประมาณนี้เลย เอ่อบรรยากาศในความสัมพันธ์นะคะ คือเราคิดว่ามันจะมีแนวทาง ของ ความแข็งแรง ความแข็งแกร่งที่คุณจะแบบว่า ไม่ว่าคุณจะเจอกับรูปแบบสถานการณ์แบบไหนที่มันอาจจะตึง มันอาจจะแบบ ไม่ได้ เป็นอย่างที่คาดหวัง แต่มนคิดว่าคุณเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ต่อจากนี้เนาะ ไพ่ขึ้นพลังงานสิบเหรียญนะคะ การเติมเต็มพลังงานความรู้สึกจิตใจเนาะ บางคนที่มองหา feeling ของความ feel good ความเป็นครอบครัว การเติมเต็มให้แบบ เรารู้สึกว่าอบอุ่นใจมากกว่าที่เคย หรือมีพลังงานที่ ดีต่อใจ happy กับตัวเองมากขึ้นน่ะ มนก็คิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ ตอบโจทย์คุณด้วยในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มากไปกว่านั้นนะคะ มันมีทิศทางของอย่าง Six of Swords พลังงานการเดินหน้านะคะ พลังงานของ การไปต่อกับเรื่องราว แล้วก็พลังงานอะไรบางอย่างขึ้นมา เป็น step ของการที่เรารู้สึกว่าเราจะ move on จากบางสิ่งบางอย่างเพื่อเดินไปข้างหน้า อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ใน step ที่เราพร้อมจะ เดินหน้าจริงๆ พร้อมที่จะ move move ไปข้างหน้าจริงๆนะทุกคน พลังงานประมาณนี้เลย ทีนี้บรรยากาศทางความรู้สึกอะมนคิดว่ามันจะมีบรรยากาศของการแบบ ได้เป็นตัวเอง ได้เป็นแบบ เอ่อ ความรู้สึก ที่เรารู้สึกว่าเราจะสามารถไปต่อ ในชีวิตของเราได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ ขอไปดูหน่อยว่าใครที่เขาจะเข้ามาจีบชาวธาตุลมนะคะ ให้ขึ้น The Hierophant ค่ะ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า สองเหรียญนะคะ Two of Coins อัศวินถือถ้วย แล้วก็สิบถ้วยค่ะ นี่พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ มันว่าเป็นการเติมเต็มพลังงานความรู้สึกที่รู้สึกว่า คุณจะได้เจอกับคนที่เขาแบบมีการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหาได้ มันว่าเขาแอบมีความแบบ ใจเย็นนิดนึงนะทุกคน แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่แบบ มี feeling ของ การมีความชัดเจน ความมั่นคง ความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่นะคะ เป็นคนที่ขับเคลื่อนอะไรด้วยแบบ passion อะ เออ แอบรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ มนมนมองว่ามันน่าจะเป็น step ของคนที่เขาแบบ เหมือนมีความรับผิดชอบ มี passion ถ้าเขาจะเดินหน้าเข้ามามา จีบคุณหรือมาสร้างพลังงานอะไรใดๆในช่วงเวลาต่อจากนี้มันก็คิดว่าน่าจะเป็นพลังงานที่ดีต่อใจของคุณเนาะ มันจะมีการปรับตัวเกิดขึ้นนะคะ การ balance ในเรื่องราวของ step ความสัมพันธ์เนาะ แนวทางบรรยากาศทางความรู้สึกนะคะ อืม แล้วก็มันมองว่ามันจะมีการที่แบบว่าได้ปรับ priority ในชีวิตนะคะ จัดลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่ ได้มีการแบบ เติบโตการพัฒนาการจัดสมดุลให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้น พลังงานการ support ในเรื่องของโอกาสทางความรัก เอ่อ โอกาสทางความรู้สึกเนาะ ประมาณนี้เลย แนวทางทิศทางตรงนี้ที่ขึ้นมาถามว่า มันจะต่อเนื่องต่อยอดไปแบบใน step ที่คุณมุ่งหวังตั้งใจได้ไหม คือมนคิดว่ามันมี โอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ โอกาสที่คุณจะได้มี moment ที่เป็น sweet time อยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงาน นะคะ ต่อจากนี้เนาะจะเป็นพลังงานแบบไหน เอ่อ อีกใบหนึ่งสิบถ้วย ฉันคนคนนี้น่าจะเป็น feel แบบ feeling ความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่แบบ ให้พลังงานความสุข ให้พลังงาน happiness หรือเป็นคนที่เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ใน step ของความเป็น ครอบครัว อยู่ใน step ของความเป็น ความผูกพัน มันอยู่ด้วยกันเรารู้สึกสบายใจ รู้สึกเติมเต็มแบบนี้ได้เนาะ อืม จะเป็น feeling ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานคำแนะนำจากไพ่แนวโน้มไพ่จะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะ มาดูกัน King of Coin นะคะ ราชาถือเหรียญจ้า The Devil นะคะ The Chariot จ้า เด็กถือถ้วย ฉันคิดว่ามีโอกาสของการได้เปิดใจ มีโอกาสของการได้เรียนรู้ การได้ลุยนะ แต่มันอาจจะมีสิ่งเร้าจากภายนอก ที่เข้ามาแล้วแบบ ค่อนข้างกระทบความรู้สึกคุณ อืม หรือให้ความรู้สึกที่เป็น feeling ที่แบบว่า เออ ให้เราได้พินิจพิจารณาก่อน แต่มันจะเป็นการ planning การวางแผนวางแผนกันเป็น step กันเป็นขั้นตอนอะ ซึ่งคิดว่า มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้เปิดใจหรือได้เรียนรู้ในพลังงานความรู้สึกที่จะมีต่อจากนี้ มีการได้เปิดใจแล้วก็ planning กับสิ่งต่างๆด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะทุกคนก็รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็นำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ